สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับ สบายๆกับสกายชาลอนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอุปกรณ์การตัดผมชายนะครับ หลายท่านอยากอยากตัดผมชาย อยากมีอาชีพตัดผมชายครับ แต่ไม่รู้ว่าต้องใช้อุปกรณ์การตัดผมอะไรบ้าง แต่ละอย่างแต่ละชิ้นเขาเรียกว่าอะไรมันหน้าตามันเป็นแบบนี้ เราจะเรียกว่ายังไงใช้งานยังไง วันนี้ผมก็จะมาขอแนะนำกันแล้วกันนะครับ แนะนำตัวเลยครับอ่า ท่านแรกนะครับ ท่านแรกก็คือ นี่เขาเรียกว่าปัตตาเลี่ยนนะครับ ปัตตาเลี่ยน นี่ครับ มันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ครับ มันก็จะดังแกกแกกแกกแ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 บบนี้ เวลาเราเปิดนะครับ อืมก็คือปัตตาเลี่ยนมีสายนะครับ ตัวนี้ อืมแล้วก็มีรุ่นไร้สายนะครับ รุ่นไร้สายนี้ส่วนมากจะใช้อ่าสำหรับผมที่สไลด์สไลด์ผมนะครับ แต่รุ่นที่ไร้สายนี้มอเตอร์จะเล็กและไม่ค่อยแรงนะครับ ส่วนที่สองนะครับ นี่ก็คือฟันปลานะครับ ฟันปลา ดูฟันนะครับ ฟันเหมือนฟันปลาไหมครับ นี่เขาเรียกว่าฟันปลานะครับ เพื่อลดความหนาของเส้นผมนะครับ ตัวนี้ลดความหนาของเส้นผม ส่วนอันที่สาม ที่สามก็จะเป็นกรรไกรซอยนะครับ กรรไกรซอย ถ้าดังชับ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 อย่างนี้ ก็คือซอยผม ในส่วนที่หนานะครับความสั้นความยาวเท่าไหร่เราต้องการเท่าไหร่ เราก็ซอยลงไปก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนวิธีการจับกรรไกร การจับหวี การซอย ซอยร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซอยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีกรรไกรซอยรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ เมื่อกี้รุ่นใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็ก ใช้สำหรับซอยผมนิดๆหน่อยๆนะครับ บางท่านตัดผมเดือนหนึ่งตัดสองครั้งก็มีนะครับ ตัวนี้ก็ตัดในมุมจุดเล็กๆอ่าตรงนี้ แต่มีความคมมากนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็คือมีดโกนนะครับ มีดโกน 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 เราจะจับมีดโกนยังไง จะกันยังไง จะเปลี่ยนใบมีดยังไง เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้ในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือหวีซอยนะครับ นี่เขาเรียกว่าหวีซอย ซอยผมแห้งก็ได้ ซอยผมเปียกก็ได้นะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้หวีซอยนะครับ วิธีการจับยังไง เดี๋ยวในคลิปต่อไปมีครับ อันนี้เป็นหวีใหญ่ครับ หวีใหญ่ หวีใหญ่ ส่วนมากหวีนี้จะใช้ตัดผมที่เป็นรองทรงสูง ทรงนักเรียน ทรงอเมริกัน ทรงนายร้อย อ่า ประมาณนี้นะครับ หรือทรงจรบางก็ประมาณนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหวีสำหรับผมเปียกนะครับ หวีตัวนี้ก็เวลาลูกค้าเข้ามาในร้าน เราก็จะหวีผม แบ่งผม จัดทรงผมให้ลูกค้าเรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยใช้หวีเล็กหวีกลางหวีใหญ่ ตัวนี้หวีเล็ก นี่เขาเรียกว่าหวีเล็กนะครับ หวีเล็กนี่จะใช้ตัดผมที่เป็นผมรองทรงนะครับ คุณสมบัติของหวีเล็กนี่ก็คือปลายผมนี่จะเน้นความขาว กลางขึ้นมาก็จะเป็นเน้นความนวล ตรงนี้ก็จะเป็นทำให้กลมกลืนนะครับ ขาว เรียบนวลกลมกลืนนั่นเองนะครับ อุปกรณ์การตัดก็มีประมาณนี้ครับ แล้วแล้วก็จะมี แล้วก็จะมีผ้าคลุมที่ขาดไม่ได้ก็คือผ้าคลุม ผ้าขนหนู แล้วก็แป้ง แล้วก็พู่กันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะสอนวิธีการใช้เครื่องมือก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กับสบายๆสกายชาลอนก็สวัสดีครับ